ครับกะสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องกะ มาเจอกันอยู่ที่หน้าคือเก่านะครับผม ลุงทองก็ได้เกี่ยวแล้วเรียบร้อยเนาะครับผมนี่ เกี่ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับ ความชื้นของงานนากะน้ำก็ยังมีอยู่พี่น้องน้ำยังเต็ม เต็มอยู่คือเก่านะครับยังไม่ทันได้แห้ง ลุงทองก็สิรอให้เพิ่นแห้งซะก่อนเนาะพี่น้อง นะครับรอให้เพิ่นแห้งซะก่อนลุงทองก็สิได้มาฉีด ฉีดน้ำมัก ไอ้สลายต่อช่างเข่าเนาะพี่น้องเนาะน้ำมักของลุงทองกับบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง นะครับผมก็มี น้ำมักนอกกล้วย นะครับผมน้ำมักนอกกล้วย กับจุลินทรีย์ทั้งดินนะครับผมเป็นจุลินทรีย์ทั้งดินก็ มีน้ำมักนอกกล้วยมีน้ำมักผลไม้เนาะพี่น้องเนาะ ฉีดลงดินแล้วก็หิ้วมัดนะครับผมหรือว่าหิ้วมิกนั่นเองนะครับผม ลุงทองก็จะได้เตรียม เอามาฉีดพ่นใส่กับต้อสร้างเข่าของเฮา นะครับนี่ ลุงทองก็เกี่ยวแล้วเรียบร้อยหมดเนาะครับในพื้นที่สิบไร่พี่น้อง แต่หม่องที่ลุงทองได้เฮ็ดหน้า อีหลีนั่นก็คือพื้นที่อยู่ที่แปดไร่นะครับผม เพราะว่ามี คลองน้ำสาธารณะมีถนนสาธารณะถนนเขาไป ยั่งไฮหน้านี่ก็เอาไปกินหมดแล้วเนาะครับผมสองไร่ <laughs> ก็เหลือพื้นที่อยู่ แปดไร่นะครับผม สรุปแล้วก็ลุงทองก็เก็บเกี่ยวไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ดเนาะพี่น้อง ก็ได้ทั้งหมดหกตันครับผม นะครับผมในพื้นที่ แปดไร่นี่ ได้เข้าน้ำหนักที่อยู่ที่หกตันเนาะพี่น้อง ครับผมก็ได้ พอสมควรอยู่พี่น้องเนาะครับผมลุงทองก็ได้เอาไปขาย นะครับผมครึ่งหนึ่งนะครับผมคือเอาไปสามตัน ก็ได้ตันละพัน หนึ่งร้อย นะครับผมในตันละพันหนึ่งหนึ่งร้อย ครับผม ตันละพันหนึ่งร้อยบาท นะครับ โมเมนตันละพันหนึ่งร้อยตันละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันโอ้ยผมก็ว่าผิดนะพี่น้องขอโทษหลายๆ ตันละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับผมข้าวสดเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเขาลุงทองนี่เพิ่นป้นหลายเพิ่นก็เลยให้สี่สิบสตางค์นะครับผมสันเขา เพิ่นบ่ป้นเพิ่นบ่หยังกะเพิ่นก็ได้เจ็ดสิบแปดสิบสตางค์เนาะครับผมสิบเอ็ดบาทแปดสิบเนาะ ครับนี่อยู่บ้านลุงทองอยู่เด้อตอนนี้นะครับราคาข้าวสด นะครับผม ลุงทองก็มาถ่าย ต่อ ช่างเขาให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> เนาะครับผมนี่ น้ำก็ยังมีอยู่ดอกพี่น้องตอนนี้ก็ลมหนาวครับผมนี่ ลมพัดใบไม้ฟื้อๆเลยพี่น้องหนาว อากาศหนาวแล้วนะครับ ลุงทองก็ เอาเข่าตาก แดดเดียวพี่น้องนะครับแดดเพิ่นฮ้อนจัด สุดๆเลยลุงทองตากแดดเดียวลุงทองเจ็บเลย <laughs> ลุงทองย่านผลเนาะครับผมบ่มั่นใจว่าเพิ่นสิตกหรือบ่ตกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาลุงทองก็ได้แห้ง ด้วยมาตรฐานแล้วเนาะครับผมเฉลี่ยแล้วน้ำหนักเขาต่อกระสอบ <coughs> ต่อกระสอบปุ๋ยหนึ่งนี่ เขาของลุงทองหนักอยู่ที่สี่สิบ สองกิโลเนาะครับต่อกระสอบปุ๋ยปุ๋ยหนึ่ง สี่สิบสองหอดสี่สิบสามโลเนาะพี่น้อง เนาะครับผม ก็บ่เสมอกันปานใดเนาะครับหลังกระสอบกะ ไอ้เพิ่นฮอนเอาเนาะครับผมหลังกระสอบกระจอกธรรมดาจังสีน้ำหนักกับบ่เสมอโตเนาะพี่น้อง อันฮอนๆแล้วมัดปากเด้อพี่น้องเด้อของลุงทองนี่ได้สี่สิบสามกิโล ถือว่าเขานี่หนักสุดๆครับผม เขาหนักดีแห้ง ตามสูตรที่ลุงทองเคยได้ลงคลิปไป เนาะหลังจากนี้มากอะ ลุงทองก็สิ มาพ่นจุลินทรีย์ใส่เนาะครับก็คงจะให้ดินเพิ่นแห้งก่อนเนาะพี่น้อง เนาะครับให้ดินเพิ่นแห้งดีๆจังหน่อย เนาะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยให้พี่น้องเพิ่นมาเอาเฟืองก่อน นี่ลุงทองบ่ได้อัดดอกครับเพราะว่าการอัด เฟืองในถุงหน้านี่เฮ็ดให้ถุงหน้าดินแน่นเนาะครับผม ครับเฮ็ดให้ดินแน่น เขาหน้าของลุงทองก็สิบ่ได้ผลผลิตเนาะครับผมการไถการหยังก็ยาก นะครับเพราะว่าดินแน่นดินแข็ง นะครับในการเอาหลุดมาอัดฟาง นะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นระบบ แยกอัตโนมัติเนาะพี่น้องว่าสั่นก็อัดฟางบ่แน่นเป็นก้อนเนาะเพิ่นก็ต้องมีระบบสั่นสะเทือนในตู้ นะครับ การอัดเฟืองในหน้ามันก็เลยทำให้หน้าของลุงทองแน่นนะครับหลังจากหันมาลุงทองก็บ่เคยให้ลุงอัดเลยเนาะครับผม หากพี่น้องท่านใดอยากได้ก็ให้หอบเอาไป <laughs> นะครับ อาก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็คงจะยาวแล้วคลิปนะครับผมสี่นาทีห้านาทีแล้ว นะครับลุงทองก็คงจะขอโตประมาณนี้ นะครับผมก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ลูกหลาน พี่ป้าพ่อลุงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ได้เบิ่งคลิปของลุงทองก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งอืมกด ซับสไครบ์เพิ่นว่าเนาะครับผม เออให้กับลุงทองช่องน้อยๆคนเฒ่าๆอืมพอได้เป็นหมู่เนาะครับผมก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ